ชานมไข่มุก หมูกระทะ เบเกอรี่ อาหารเหล่านี้ส่วนใหญ่จะ high ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่เราเจอปนอยู่ในน้ำมัน อาหาร high คาร์โบไฮเดรต ปิ้งปิ้งย่างย่างเหล่านี้จะเป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ไขมันตัวไม่ดีชนิดที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์สูง ไตรกลีเซอไรด์สัมพันธ์กับไขมันพอกตับนะคะ กินอาหารเหล่านี้ไปเยอะ ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง ไตรกลีเซอไรด์จะวิ่งเข้าไปในตับค่ะ และทำให้ตับคั่งด้วยไตรกลีเซอไรด์ขบวนการในการขับไตรกลีเซอไรด์ไม่เก่ง ไม่รวดเร็วทันใจนะคะคั่งนานๆเซลล์ตับมันอ้วนค่ะ สุดท้ายไขมันพอกตับเกิดแน่ๆ อันตรายนะคะ เลือกอาหารอย่างไรให้ปลอดภัยต่อไขมันพอกตับ การเลือกอาหารที่เหมาะสมอยู่ที่ว่ากิจกรรมในเราทำเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ เราชอบกินไอศครีมเราก็ต้องได้กินไอศครีมค่ะ แต่กินไอศครีมอย่างไรให้ปลอดภัยไม่มีปัญหา ต้องรู้ก่อนนะคะ ใน 1 วันเราใช้พลังงานเท่าไหร่ แล้วเราคอยพยายาม balance แคลอรี่ที่เรากินค่ะ 1 วันถ้าเราใช้ประมาณ 2,000 แคลอรี่ อาหารที่เรากินก็ไม่ควรจะเกิน 2,000 แคลอรี่ค่ะ ถ้าไม่อยากมีภาวะอ้วน ภาวะอ้วนลงพุง หรือภาวะไขมันพอกตับ เราต้องรู้จักการ balance แคลอรี่นะคะ ไม่ใช่นับแต่ว่ากินเท่าไหร่นะคะ ต้องรู้ด้วยว่าเราใช้เท่าไหร่ ถ้า 1 วันนั่งทำงานออฟฟิศอย่างเดียว ไม่ได้แทบขยับตัวใด ๆ เลย ต้องรู้ค่ะ อาจจะไม่เกิน 1,500 แคลอรี่ เพราะฉะนั้นหมูกระทะทุกวันไม่ได้นะคะ เกินแน่ ๆ ค่ะ เราคงต้องกินให้ balance สอนง่าย ๆนะคะ เอาไข่เป็นหลักเลย ไข่ต้ม 1 ฟอง 80 แคลอรี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่ดาวจะขึ้นเป็นประมาณ 200 แคลอรี่ ถ้าเป็นไข่เจียวเกือบ 300 แคลอรี่นะคะคราวนี้เลือกกันได้แล้วนะคะว่าจะกินไข่อะไรดี